จริงๆ ตอนนี้ถ้าหากว่าทางฝั่งที่กำลังทำกฎหมายลูกอยู่เนี่ยนะคะ
ฮะ
กฎหมายพรรคการเมืองกำลังน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ
ว่าจะมีอะไรบ้างมีการคิดถึงหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆว่าชีวิตจะกลับมาไหม <laughs> ก็เลยเผอิญเห็นภาพนี้นะคะนึกถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่
ฮะ ครับ
ล่าสุดนะคะเป็นภาพที่ เห็น
นะครับ
นะบทบาท
เห็นตอนแรกคนก็งง
คุณพ่ออดีตนายกรัฐมนตรี
ฮะนะฮะแล้วก็คุณแม่
คุณแม่ค่ะดร.
คุณดร.
เพ็ญพันธ์
พิมเพนเวชชาชีวะแล้วก็
ค่ะ ตรงกลาง
เมื่อกี้ ตรงกลางเนี่ยน้องปรางเวชชาชีวะลูกสาวคนโต
ค่ะ
อีกภาพนี่อันนี้คุณปัณสิทธิ์ลูกชาย
อ๋อน้องปั้น
จำได้ไหมคุณ ปัณสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
คือคุณปรางเวชชาชีวะเนี่ยสำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิตด้านศิลปะ Fine Arts นะครับที่ School of Visual Arts ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาคุณอภิสิทธิ์ก็ไปร่วมแสดงความยินดีนะครับก็ก่อนหน้านี้แกจบปริญญาตรีด้านศิลปกรรมศาสตร์สาขาทัศนศิลป์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะที่เอาข่าวนี้มาก็คงจำได้ว่าในตอนที่คุณพ่อเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ตอนนั้นลูกสาวเข้าไปเรียนปริญญาตรีที่ศิลปกรรมจุฬาแล้วก็เป็นภาพที่ชื่นชม
นี่หน้าเหมือนคุณอภิสิทธิ์เลยนะดูสิ
น่ารักนะคะ ตอนนั้นบอกว่านี่คือ เป็นชุดนิสิตชุดนักศึกษา
ฮะ
อีกแนวหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเรามักจะเห็นนักศึกษาที่ใส่ชุดฟีดรัดรูปใช่ไหมคะตอนนั้นคนไทยก็ได้เห็นชุดนักศึกษาแนวนี้ <laughs> นะคะจากลูกสาวท่านนายกในตอนนั้น
ครับ แต่ก็พูดจริงๆนะ
ค่ะ
คือแกมาทางสาขาศิลปะทัศนศิลป์
อือฮึ อือฮึ
คือแต่งแบบนี้ผมว่าก็ปกติของสาขานี้แหละ
คุณพ่อเป็นนักเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคะอาจารย์เอ๊ะใช่เนาะอาจารย์พิสิทธิ์
ใช่คุณอภิสิทธิ์
คุณแม่จริงๆเป็นทันตแพทย์นะคะ
นะครับ
แต่ไปเรียนต่อทางด้านคณิตศาสตร์ค่ะ
นะ อันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดีอีกเรื่องหนึ่งเช่นกันนะครับ
ค่ะเรื่องของ King Power ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ตอนนี้ยังยืนยันว่าเป็นเพียงแค่รายงานข่าวนะคะแต่เป็นรายงานข่าวที่ทุกสื่อดูเหมือนจะมั่นอกมั่นใจว่ามันคือข้อเท็จจริง
ถูกเพราะมันเป็นรายงานของสปท.ไงมันเป็นรายงานของสปท.ไง
ก็มีคนไปเห็นน่ะ ทีนี้เรื่องของเรื่องตั้งต้นอย่างนี้ขอขึ้นภาพเลยก็แล้วกัน เราเนี่ยลืมไปแล้ว
ฮะ
ว่าการทำงานของสปท.ส่วนหนึ่งก็คือว่าเขามีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะเพื่อที่จะไปศึกษา เรื่อง
ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ใช่ค่ะ ไปศึกษาเรื่องการป้องกันปราบปรามเนี่ยแหละ เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการของสปท.
ครับ
แล้วทีนี้เข้าไปสรุปผลการศึกษาเรื่องอะไรรู้ไหมคะ เรื่องโครงสร้างของรัฐที่เสียเปรียบเอกชน
ครับ
ไปดูโครงสร้างของรัฐที่เสียเปรียบเอกชนไปทำกรณีศึกษา เรื่องการสร้างความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจและส่งเสริมให้เกิดคลังสินค้าทันบนในประเภทร้านค้าปลอดภาษีอากรให้หลากหลายมากขึ้นเขาไม่ได้เจาะจงไปที่ King Power นะ
แต่ว่า
เขาไปตั้งหัวข้อว่าทำยังไงที่มันจะทำอะไรอะขายของปลอดภาษีเนี่ยให้มันมีความหลากหลาย
แล้วให้รัฐได้ผลประโยชน์มากขึ้น
โอ้ทีนี้ก็เลยไปโป๊ะเชะเลยว่าเพราะ King Power นี่แหละ
คือประเทศนี้มันมีที่เดียวไง
ทำให้มันไม่หลากหลาย
ฮะ
ทำให้มันไม่สามารถทำให้รัฐเนี่ยมีรายได้เพิ่มเติม
ครับ
จากการขายสินค้าปลอดภาษีได้ แล้วก็ไปเจอถึงขนาดที่ว่ามันทำให้รัฐเสียรายได้เป็นหมื่นๆล้านด้วยนะคะเช่นการไม่เรียกเก็บเงินค่าผลประโยชน์ตอบแทนตามสัญญาเชิงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
จาก King Power เนี่ยนะ
ครับ
ทำให้ทอท.ขาดรายได้ประมาณ 21,000 ล้านบาท แล้วก็การไม่อนุญาตให้บริษัทอื่นเข้าไปอยู่ภายในการท่า
ครับ
ไปทำจุดมอบสินค้าเนี่ยนี่ก็มีปัญหานะคะการไม่ติดตั้ง
ฮะ
Point of Sales และเชื่อมต่อข้อมูลการซื้อขายระหว่างการท่ากับ King Power ที่เขามีการมาค้าขายกันไม่รู้ว่าเขาขายได้จริงเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
เสียรายได้อีก 20,000 ล้าน นี่เบ็ดเสร็จ 20,000 บวก 20,000 ก็ 40,000 ล้าน
ครับอย่างน้อยนะ
โอ้
คือรายงานสปท.ฉบับนี้เขาพูดชัดเลยไอ้เรื่อง point of sale เนี่ยนะพูดกันมานานมากแล้ว มันมีทั้งอดีตสสมีทั้งคนนอกก็พูดกันถึงเรื่องนี้บ่อยมากว่าอุ้ย
เขาขายเท่าไหร่เราไม่เคยรู้เลย
คุณไม่ไปติดตั้ง เขาขายมันมีที่ขายตั้งหลายจุด
ค่ะ
มันไม่ใช่ขายที่สนามบินที่เดียวมันมีบริษัทเขาล่ะอยู่ที่รางน้ำล่ะ
มี
มันมีจุดอยู่ที่กิ่งแก้วล่ะ
ศรีวราแล้วก็ที่พัทยาอีก
แล้วถ้าเขาทำรายงานมาเท็จคุณจะรู้ได้ไงในเมื่อคุณไม่ได้ติดตั้งคล้ายๆกับเครื่องยิงบาร์โค้ดอย่างเงี้ยคือพอยิงปุ๊บข้อมูลมันจะชัดเจนว่าคุณขายหรือไม่ขายยังไงใช่ไหม
ก็เนี่ยกรรมการช่วงนี้ไปพบว่า9ปีที่ทำสัญญามาเนี่ยนะเสียหายไปประมาณ 20,000 ล้าน
ฮะทีนี้ในรายงานเนี่ย คำว่า King Power เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จากการละเลยแต่ในรายงานจริงๆเนี่ยโป๊ะเชะจริงๆคือข้อหนึ่ง ข้อเสนอของรายงานกรรมาธิการไปเนี่ยข้อหนึ่งคือให้ย้ายครับให้ปลดผู้อำนวยการการท่าอากาศยานพร้อมบอร์ดออกไปให้หมด
คือเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นผลก็คือผลเนี่ยเสียรายได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูก
นะคะและทำสัญญาเนี่ยก็บอกว่าการทำสัญญาให้ King Power เข้ามาเนี่ยนะคะมีการไปดูแล้ว ทำไมมูลค่ามันต่ำกว่าพันล้านก็ไม่รู้
คือไปซอยสัญญา
ไปซอยสัญญา
มีการใช้บริษัทบัญชีคือไปรับข้อมูลผู้ตรวจบัญชีพยายามซอยสัญญาเอาค่าเสื่อมราคาอาคารมาหักเอานู่นเอานี่มาหักเพื่อให้มูลค่าแต่ละโครงการไม่ถึงพันล้านจะได้ไม่ต้องเข้าข่ายพระราชบัญญัติร่วมทุนอะไรก็ว่าไปเขามองว่าเป็นข้อบกพร่องของคนภาครัฐเอง
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยอันดับหนึ่งเสนออย่างนี้เลยค่ะสปท.เสนอนะแล้วว่ากันว่าข้อเสนอเนี้ยมันไปถึงพลเอกประยุทธ์แล้ว
ฮะ ก็คุณวิษณุรับอ่ะ
แล้วพลเอกประยุทธ์มอบให้อาจารย์วิษณุไปดำเนินการแล้วและอาจารย์วิษณุก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงแล้ว
ฮะ ฮะ
อันดับหนึ่งเลยให้ปลดคุณนิตินัยสิริสมัตการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.
การท่าอากาศยาน
ไม่พอ ปลดบอร์ดค่ะ
ครับ
เรียนพูดถูกไหม
ถูก ถูก
ปลดบอร์ดนะ
<laughs> เพื่อให้ผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาแล้วก็รื้อระบบ
2. ยกเลิกสัญญากับ King Power เลย
อันนี้ตรงอันนี้เป๊ะ
3. ควรบูรณาการและเชื่อมโยงข้อมูลทั้งทอท.กรมศุลและสรรพากรเพื่อให้ทอท.ได้รับส่วนแบ่งอย่างครบถ้วน อันนี้พูดตรงๆว่าควรทำและทำมานานแล้ว
ฮะ
เพราะก็อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้เลย <laughs> ว่าอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
4. ควรพิจารณาศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจทั้งหมดเช่นพรบการให้เอกชนเข้าร่วมงานหรือดำเนินการในกิจการของรัฐเนี่ย
ครับ
นะคะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ราชการและรายได้ของรัฐและเกิดความเป็นธรรมกับเอกชนด้วยค่ะ
คือก็ควรจะทำนานแล้วนะ
คือคำว่าให้ความเป็นธรรมกับเอกชนคือหมายถึงเอกชนอื่นๆ
ใช่นะฮะก็
ที่เขาก็น่าจะมีโอกาสทำธุรกิจ
ครับ
บ้างนะคะ 5. กำหนด อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการจัดเก็บรายได้ให้เกิดความชัดเจนโปร่งใสนะคะปัญหาคืออย่างนี้ค่ะเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้คนอื่นเนี่ยขาย
ฮะ
คนอื่นอยากขายก็ขายได้กฎหมายไม่ได้ห้ามนะ
ครับ
แต่เผอิญว่าเวลาขายและรับของเนี่ยมันต้องไปรับที่สนามบิน ปรากฏว่ามันไปติดขัดตรงที่มันมีสัญญาว่าจุดรับของที่สนามบิน บริษัทอื่นเข้าไปตั้งไม่ได้
ครับ
บริษัทอื่นไม่สามารถเข้าไปตั้งจุดรับของปลอดภาษีในสนามบินได้
ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นการกีดกันโดยปริยาย
คือโดยกฎเขาเองอะ
โอ้ นี่แหละคือจุดสำคัญ
ครับ
และพอเขาขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ด้วย
ฮะ
ค่ะ
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมก็เรื่องใหญ่นะครับถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบเฉพาะคนที่จะบินอะไรก็ตามแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ตามรายงานของสปท. 4-5 หมื่นล้านบาทครับ
แต่ King Power นี่ก็ต้องชื่นชมเขาอย่างหนึ่งนะคะ
ฮะ
คือเขาเนี่ยเป็นคนที่สู้เป็นคนที่ทำเรื่องสินค้าปลอดภาษีมันนมนานมากๆตั้งแต่เป็นร้านเล็กๆอยู่ในเมืองเลยนะคะจนได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับ ฮะ ครับ นะ เรามาดูกันเรื่องหลอกลวงอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคุณอัญชลีพรเอา 2เรื่องติดกันเลยนะครับเรื่องแรกมีโรงเรียนนานาชาติที่หัวหินครับ
ได้ค่ะเยอะๆก็ได้
ชื่อโรงเรียนนานาชาติดาวินชีเขาไปเปิดบูธตามห้างไอ้มาร์เก็ตวิลเลจอะหรือว่าที่ลงโฆษณาหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเขาบอกอ่ะให้พาลูกหลานมาเรียนเลยเดี๋ยวจะมีตึกมีไอ้นี่นี่นี่อย่างนี้ก็มีคนหลงเชื่อไปเยอะแยะมากมายปรากฏว่าจากวันที่ลงโฆษณาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเรียนการสอนแต่อย่างใดก็เลยมีคนเนี่ยไปแจ้งความร้องเรียนกับรักษาการผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้ว ทางผู้อำนวยการเขตศึกษาที่ประจวบคีรีขันธ์ชื่อคุณสุรินทร์เนี่ยนะฮะสุรินทร์บัวงามบอกว่าติดต่อไปยังเจ้าของโรงเรียนนัดหมายมาชี้แจงข้อเท็จจริงในวันที่ 11 พฤษภาคมก็คือวันนี้แต่ก็ระบุเช่นกันนะครับว่ามีการก่อสร้างจริงแต่ว่าสร้างไปแล้วระบุวันเวลาไม่ได้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่คุณดูสิคุณดู <laughs> เนี่ยสภาพ
นั่นเด็กไปเรียนหรือว่าไงอ่ะไปดูสถานที่อะฮะ
ไปดู <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดคุณสุรินทร์บอกการขอใบอนุญาตโรงเรียนนี้มีการร้องขอจากผู้บริหารระดับสูงบางรายของกระทรวงศึกษาเร่งรัดให้ช่วยออกใบอนุญาตจนเกิดปัญหาตามมาไง
อ๋อเขายังสร้างไม่เสร็จ
เห็นยัง ไปเร่งรัดเขานะฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันถ้าโรงเรียนไม่จ่ายคืนถ้าเกิดว่าเด็กเรียนไม่ได้ไม่จ่ายคืนก็ต้องฟ้องร้องกัน
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะเอาเร็วๆก็ซื้อได้นะคะ
<laughs>
<laughs> มีขายค่ะ
ฮะ
ใบประกาศนียบัตรตั้งแต่ประถมก็มี
ครับ
จนถึงมหาวิทยาลัยก็มี
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาไปจับได้
ก็ที่จับไปเมื่อเดือนที่แล้วไงที่จับไป4คน2แก๊งนะฮะเขาก็ไปขยายผลตอนเนี้ยขยายผลว่าไอ้คนที่ไปซื้อวุฒิปลอมเขาเนี่ยมี15คน
นะคะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แบ่งเป็นม.6 6 รายใบกศนป.6 นะอีกรายหนึ่ง
ค่ะ
ปริญญาตรีรามคำแหง3ปริญญาตรีแม่ฟ้าหลวง1แล้วก็ปวสเทคนิคมีนบุรี1และนอกจากนั้นยังรับทำใบขับขี่ปลอมอีก3ด้วย <laughs> ก็ไปสืบได้15คนก็เดี๋ยวเขาก็ขยายผลต่อไปแต่ส่วนใหญ่บอกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ไปซื้อเพราะว่าหน้าตาทางสังคม
งานการมีแล้วแล้วมันมีหน้าตาไงขึ้นมาเนี่ยไปซื้อกศนปลอมป.6 ด้วย
ก็
จบป.6 กศนเนี่ย
นะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คุณสวัสดิ์แสงบางปลานะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าเครียดนิดหน่อยเข้าคุกวันแรกแต่ถึงยังไงก็ตามถ้าเกิดป่วยหนักก็มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับแต่คงอยู่ได้อีกไม่กี่วันก็จะย้ายไปแดนผู้สูงอายุแกอายุ 70 กว่าแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะไปที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอยากจะให้พาไปดูอะไรสวยๆงามๆบ้างค่ะมีการไปพบภาพวาดโบราณบนหน้าผาสูงโอ้ยสูงระดับน้ำทะเลตั้ง900 เมตรนะคะ
โอ้
กรมศิลปากรไปดูแล้ว
นี่
อันนี้คล้ายๆผาแต้มเลยนะ
มีหลายที่นะที่ใต้เองก็มีแบบนี้นะครับไอ้ที่อยู่เกาะกลางทะเลอะไรก็มีแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ที่เดิมอะค่ะที่เราเห็นวันก่อนนั้นที่อำเภอพนม อุทยานแห่งชาติคลองพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวฉันปักหมุดไว้เลยได้เจอกันแน่
ฮะ <laughs>
<laughs> ต้องไปแล้วล่ะ
เอ้ยคุณบอกว่าคุณจะไปสำนักสงฆ์นั้นด้วยนี่ที่มีเจดีย์แล้วก็มีอะไรที่สวยๆอ่ะใช่ไหม
ใช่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  ต้องไปสุราษฎร์นะฮะ
นะครับ
ไปเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ทางเจ้าที่อุทยานพาขึ้นไปชมภาพวาดก็ดูเป็นรูปสัตว์น่าจะเป็นกวางเป็นสัตว์ต่างๆบนหน้าผาสูงชันของยอดเขานกยาง
ฮะ ครับ
ในพื้นที่บ้านสองพี่น้องหมู่ที่8ตำบลคลองศกอำเภอพนมชาวบ้านไปหาของป่าอันนี้เพิ่งเจอเลยนะคะ
พอสดๆเลย
เพิ่งเจอเลยค่ะแล้วก็ทางกรมศิลปากรก็ไปดูแล้ว คาดว่าจะอายุเดียวกันกับผาแต้มที่อุบลราชธานี
ครับ
วันที่26นี้ดิฉันลานะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
ดิฉันจะไปดูภาพวาดที่ผาแต้มที่อุบลค่ะ
ผมก็ว่าแล้วเมื่อคืนผมก็นอนคิดว่า26ผมมีอะไรนะอ๋อจะไม่เจอคุณเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวจะต้องขอเรียนเชิญพี่ปองมานั่ง
<laughs> จากการที่คุณดูภาพวาดโบราณที่สุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ผมจะพาคุณไปที่โคราชไปดูต้นไม้โบราณซะหน่อย จะเรียกโบราณไหมนี่ผมพูดไปพูดมาเดี๋ยวของวิ่งเข้าตัวนะ
เช่น
คือที่ตำบลโคราชอำเภอสูงเนินนะครับมีชาวบ้านเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านฝันเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวเข้าใจว่าเป็นแม่ตะเคียนให้ไปช่วยนำขึ้นจากลำน้ำวันนี้ก็เลยมีการมาลุ้นในการนำต้นตะเคียนอายุหลายร้อยปีขึ้นจากลำคลองแยกลำตะคองนะครับ
อีกแล้ว ดูนั่นดูนั่นคุณ
ซึ่ง โอ้โห
พอเปิดโอกาสให้สัมผัสเท่านั้นแหละคุณเอ๋ยนั่นน่ะในถุงนั่นน่ะแป้ง
ไหนไหน
แป้งแน่ๆ
<laughs> ผมยังไม่ทันเห็นเลยแป้ง นะฮะก็ ไปจัดการวิธีอย่างที่ว่านะครับ
<laughs> มาเร็วไปนะนี่เพิ่งวันที่11เอง
ฮะนะครับก็ตอนแรกเอาขึ้นมา3ต้นตอนนี้ก็ยังเหลืออีก4ต้นนะตอนนี้ก็ยังคงเหลืออยู่อีกนะครับสุดท้ายก็หาจนครบแล้วก็เอาขึ้นมาจากลำน้ำไว้ที่วัดโดยที่เมื่อวานนี้ต้นที่พบเนี่ยยาว10เมตรเส้นรอบวง 3-4 เมตรคาดว่าอายุหลายร้อยปีครับ
ทำไมต้องเป็นต้นตะเคียน ต้นอื่นบ้างได้ไหม
ผม หรือว่าไม้ตะเคียนแบบทนไง
และ
ทำไมไม่เคยเจอไม้สักอ่ะ
นี่เร็วมากเลยขึ้นมาปุ๊บ
โอ้โห
มาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกมาเลย
นี่ผมไม่เห็นไม้ตะเคียนเดิมแล้วนะผมนึกว่า
เร็วไปป่ะแล้วขาวแล้วน่ะทาแป้งกันเรียบร้อยแล้วนั่น
ไหน ใช่ใช่ใช่เป็นหย่อมหย่อมแล้วโอ้โหนี่ ผ้าสีส้มนี่อะไรอ่ะ
ฮะ
ผ้าสีส้มข้างล่างนี่อะไร
มีการห่มด้วยเหรอ
เนี่ยนะฮะ
โอ้วิธีคิด
สุดยอด
นะคะโอเคโอเค
อ่ะ ให้เข้าบรรยากาศไปอีกหน่อยก็แล้วกันไหนๆก็มีมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกมีไม้ตะเคียนแล้วไปดูผู้หญิงแต่งชุดไทยขายพวงมาลัยกลางสี่แยกกันเลยก็แล้วกัน นี่แถวบ้านคุณเลยยองฮิยองฮิยองฮิ นะครับนี่ก็
แถวไหนเนี่ย
คนใช้รถใช้ถนนที่สี่แยกไฟแดงเกาะกรอย
อ๋อเกาะกอย
รู้จักใช่ไหมฮะตำบลเชิงเนินก็จะพบภาพของคุณชมพู่พรหมรัตน์อายุแค่26
ก็อยู่ในเมืองอะค่ะ
ปีเองนะครับแม่ค้าขายพวงมาลัยแกแต่งชุดไทยสวมงอบแบบโบราณเลยเดินขายรถบางคันนี่ไม่เชื่อสายตาต้องเปิดกระจกออกมามองอะ
มองอะไรฮะ
มองแม่ค้าว่าเอ๊ะ
ใส่เสื้อเกาะอก
แม่ค้าหรือเจ้าแม่นะ
สวยด้วยนะจะบอกให้
หน้าตาดีนะ นะครับบางคนก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเลยแกก็บอกขายมาปีกว่าแล้วตรงจุดเนี้ยเห็น จุดแรงบันดาลใจก็บอกสงกรานต์ที่ผ่านมาเห็นคนแต่งใส่เสื้อลายดอกชุดไทยชุดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแกก็บอกเอาละวะ โอกาสนี้แหละ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งอาชีพของข้าพเจ้าแล้วพอแต่งมาปั๊บจากเดิมขายวันละ70พวงเพิ่มอีกวันหนึ่งเท่าตัวเลยครับ
อุ้ยชมพู่พี่ดีใจด้วยเอาฟังเสียงชมพู่หน่อย
อยากเห็นให้ลูกค้าเห็นว่าการใส่ชุดไทยไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย แล้วก็อยากเห็นคนไทยทุกคนใส่ชุดไทยด้วยค่ะ
เราขายได้หลักดีไหมดีขึ้นกว่าเดิมขึ้น
ใส่ชุดไทยก็ขายดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ มาเป็นจากปกติได้แค่70พวงถึง80ตอนนี้ได้ประมาณ100
อ๋อ
130ค่ะ
ที่ซื้อ
ลูกค้าชอบมากเลย
เออ
ลูกค้าชอบมาก บอกว่าอยากเจอแม่ค้าขายพวงมาลัยที่ใส่ชุดไทยแบบนี้มานานแล้วค่ะ
โอ้ชมพู่ก็กลัวแดดเหมือนกันนะใส่งอบ <laughs> แล้วก็ถ้ากลางคืนแล้วชมพู่ก็เข้าบ้านนะมันมืด
ควรหาหุ่นยนต์มาดีกว่า <laughs> แบบที่พ่อค้าปลาสลิดที่บางบ่อที่ก็ทำหุ่นแทนเมียเขาบอกว่ากลางคืนเขากลัวรถผวาถ้าไปยืนโบกอย่างนี้นะฮะ
ชมพู่ต้องเข้าบ้านเมื่อกี้มีคนที่ชวนดิฉันไปบ้านหมี่เหรอ
<laughs> ไปบ้านหมี่บอกให้ไปเที่ยวบ้านหมี่ก็คุณบอกว่าคุณจะไปอุบลนะ
ที่ลบ บ้านหมี่ไปประจำ
บ้านเกิดใช่ไหม
ก็ดิฉันอยู่ลพบุรีอ่ะ
คุณเป็นคนลพบุรีแต่ว่าวันที่26นี้จะหนีไปอุบล
อะค่ะ เดี๋ยวจะไปบ้านหมี่เมื่อไหร่จะบอกนะไปซื้อปลาส้ม
<laughs> ฮะ ผมฝากไปนี่ด้วยได้ไหม
คะ
ไปบุรีรัมย์ด้วยได้ไหม
ทำไมอะคะ
ผมอยากกินกุ้งจ่อม
มันคนละทิศคนละทางเข้าไปเองบ้างสิ
<laughs> อ่ะนะครับเมื่อกี้เราไปดูชุดไทยแล้วอันนี้ไปดูเหตุสลดซึ่งผมถือว่าอันนี้เขาต้องเรียกว่าเสียชีวิตในหน้าที่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ชัยนาทนะครับที่อำเภอเมืองคือมีการรับแจ้งว่ามีคนถูกไฟฟ้าช็อตขณะที่เขากำลังติดตั้งไฟส่องแสงสว่างให้ด้วยนะ ปรากฏว่าคนที่ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตเนี่ยชื่อคุณวรพลแย้มเลี้ยงอายุ55ปีเป็นรองนายกเทศบาลตำบลนางลือเลยครับเสียชีวิตอยู่ในรถกระเช้าไฟฟ้าเลย เป็นรถแก้ไฟของเทศบาลตำบลนางลือนี่แหละ
แล้วทำไมรองนายกขึ้นเองอะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ไงคือรองนายกเนี่ยกำลังทำการยกกระเช้าขึ้นไป แล้วปรากฏว่าจากพยานนะคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อนางสาวปิยนนท์ชนติวงศ์อายุแค่16ปีบอกว่า
อ่าฮะ
เขาเห็นแสงไฟลักษณะแบบไฟรั่วลงใต้ท้องรถแต่ก็ไม่ได้มองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเห็นแต่ว่าคุณวรพลที่กำลังควบคุมกระเช้าถูกไฟช็อตล้มกองลงที่พื้น ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นนักการภารโรงของเทศบาลชื่อทรงวุฒิเนียมใยอายุ55ปีก็บอกเป็นพลเมืองดีที่มาช่วยไว้ทันไง เอ้ยช่วยไว้ทันไม่ช่วยไม่ทันสิช่วยไม่ทันนะฮะก็เสียชีวิตไป นะอันนี้ก็ต้องเรียกว่า ตายในหน้าที่เลยนะครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องของการพนันนะคะนี่ก็เป็นไม่ใช่อาชีพเนาะแต่เป็นกิจกรรมดึกดำบรรพ์คู่โลกเหมือนกัน
ครับ
มันถึงตอนนี้ก็โดนจับได้ค่ะเป็นโต๊ะพนันบอลรายใหญ่ที่หัวหินเลย ถ้าโต๊ะใหญ่รายใหญ่แบบนี้ตำรวจอย่างเดียวเอาไม่อยู่ค่ะเห็นไหมใส่ชุดพรางไปเลยค่ะใคร
ฮะ ทหารสิครับ
แล้วต้องมีสะพายเป้อย่างนี้ด้วยเหรอ
ให้เขาแต่งไปเถอะคุณอย่าไปจับผิดเขามากเลย
ก็สงสัยไง
ฮะ
บ่อนนี้ชื่อว่าบ่อนสายฟ้านะคะ
ว้าว
รับพนันรายใหญ่ในหัวหินเลยล่ะ พอไปถึงเราก็ต้องยึดของเราก็ต้องได้โพย
ฮะ ครับ
และเงินสดที่รับแทง
อืม
อุปกรณ์หลายรายการ
อืม
ว่ากันว่าไปส่องดูแล้วเงินหมุนเดือนหนึ่งหลายล้านนะ
ฮะ
แล้วไม่ใช่ว่าอยู่เฉพาะในภูมิภาคค่ะ มีเฮียอยู่กรุงเทพด้วย
เป็นนายทุน
เฮียทุนใหญ่อยู่กรุงเทพค่ะ
อืม ครับ
งานนี้พันตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัตน์ผู้กำกับหัวหินไปพร้อมกับตำรวจแล้วก็เอาตำรวจไปแล้วก็ทหารด้วย จุดที่ไปเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ อยู่ในเขตเทศบาลหัวหินนั่นแหละนะคะ
ครับ นะครับซึ่งคนที่ถูกจับเนี่ยเขาว่าเป็นแค่คนเดินโพยแต่ว่าชื่อสายฟ้านี่มันก็มีความหมายนะคุณอัญชลีพร
ค่ะ
เขาว่ากันว่าที่ชื่อสายฟ้าเพราะว่าถ้าท่านหลงเข้าไปในกวนนี้เมื่อไหร่ท่านก็จะหมดตัวเยี่ยงสายฟ้าแลบ แทงไปเหอะแทงเท่าไหร่ก็โดนนะครับเนี่ยบอกไปถึงช่างกล้องด้วย
เหรอคะ
แทงไปแทงไปโดนนะสายฟ้าแลบแป๊บๆเลย
มันมีคนรวยจากการพนันไหม
นะฮะ มีครับ เจ้ามือไงฮะ เจ้ามือรวยจากการพนันแน่นอนแต่ลูกค้าไม่เคยรวย
โดย สถิติมันไม่ได้เนาะ
ไม่มีทางเลยครับ
เราเห็นแต่คนเสียผู้เสียคนเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยจากการพนัน
ฮะนะครับแต่ผมชอบข่าวนี้มากเลย
นะคะ
ผมชอบมากเพราะว่าตอนนี้ตำรวจจราจรเนี่ยพูดง่ายๆเป็นไม้เบื่อไม้เมากับประชาชนมานานมากคุณอัญชลีพรก็เคยเจอนะ
ไม่เคยส่วนใหญ่ดิ
สวัสดีครับ ขอดูใบอนุญาตหน่อยครับ
ฉันเจอแต่พวกบอยแบนด์อะไรพวกนี้
อุ้ยบอยแบนด์ปุ้ง สวัสดีครับขอดูใบอนุญาตหน่อยครับเราก็จะถามว่าผมทำผิดข้อหาอะไรครับ
ค่ะ
บางคนสามารถที่จะยกเหตุการณ์หรือข้อกล่าวอ้างมาจนทำให้ตำรวจจราจรบางคนจะต้องปล่อยเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่า ตอนนี้จะมีการอบรมนะพลตำรวจตรีจิตรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ดูแลงานจราจรบอกเลยว่าทางบชน.กองบัญชาการตำรวจนครบาลมีนโยบายจะทดสอบความรู้ตำรวจจราจรในพื้นที่นครบาลทั้ง88สน.เลย
รู้เรื่องอะไรบ้าง
ก็คืออย่างนี้เขาบอกว่าต้องการยกมาตรฐานทำงานของตำรวจให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพเบื้องต้นจะทดสอบความพร้อมความรู้ทั่วไปด้านกฎหมายจราจร
อ่า
คำสั่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันก็คือพูดง่ายๆเอามาทดสอบซิว่าไอ้ที่ยืนเป็นตำรวจจราจรน่ะรู้กฎหมายจราจรไหม
อือฮึ
กฎหมายเปลี่ยนแปลงไปกี่มาตราแล้วรู้ไหม
ค่ะ
แล้วไม่ใช่อบรมเฉยๆนะถ้าเอามาทดสอบแล้วพูดง่ายๆถ้าคุณสอบตก ไม่รู้เรื่อง ทางบชน.จะยึดใบ อนุญาตที่ให้คุณเนี่ยเขียนใบสั่งเป็นเวลา2 เดือน
อืม
คือถ้าคุณเป็นตำรวจจราจรแล้วสอบตก คุณไม่มีสิทธิ์เขียนใบสั่ง2 เดือนถ้าคุณสอบผ่านคุณถึงจะมีสิทธิ์เขียนใบสั่ง
ค่ะ
โอ้โหข่าวนี้ออกปุ๊บ คนถามทันทีเลยครับไล่ 4,000 กว่าคน88 สน.ที่ผ่านมามันสอบตกหรือสอบได้กันครับ
ทำแสดงว่ามันต้องมีเหตุใช่ไหมคะ
อ้าวแน่นอนคุณก็อย่างที่บอก
คงจะกดอะไรมั่วๆกันอยู่
บางทีเรียกบอก สวัสดีครับขอดูใบอนุญาตครับ
อือฮึ
ผมผิดข้อหาอะไรครับคุณขับรถขวามาครับ
อืม
อ้าวพี่แล้วทางซ้ายรถเมล์มันจอดมอเตอร์ไซค์วิ่งรถสำล้อหยุดรถซาเล้งมีรถเข็นมีพี่จะให้ผมตามดมเหรอครับไม่รู้หรอครับกฎหมายบอกว่าคุณขับช้าต้องวิ่งซ้ายครับ
เป็นเช่นนั้น
เถียงถึงเช้าผมก็ยอมเถียงนะ
คุณเคยเถียงมาแล้วสิ
เถียงสิ สุดท้ายอะไรรู้ไหมโดนใบสั่งแถมดาวมาให้อีก6ดาวบอกว่าถ้ามาเอาเมื่อไหร่นะขอเจอด้วยตัวเองด้วย
คือ โดนข้อหาแหนบอ่อนเหรอฮะ
ไม่โดนข้อหาวิ่งขวานี่แหละแต่จริงๆข้อหาบางอย่างมันก็ขออภัยนะครับ
อ๋อ
ไม่สมเหตุสมผลครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็ยังดีเพื่อนฉันโดนข้อหาแหนบอ่อน
<laughs> บางคนโดนข้อหาไม่มียางอะไรก็มีคุณ
<laughs> เกิดเหตุสลดนะคะอันนี้เป็นเรื่องสลดใจชาวนาค่ะออกไปสูบน้ำอยู่กลางทุ่งนาปรากฏช่วงนี้ฝนตกฟ้าผ่า
ฮะ
ช่วงหลังๆมีคำเตือนนะว่าฟ้ามันแรงขึ้น
มันแรงมากนะมันแรงมาก
เรื่อยๆ พวกตีกอล์ฟเนี่ยระวังให้ดีเหอะ ชอบตีกันดีนักเนี่ย
คุณไปที่อื่นสิคุณไม่ต้องมากวนตีคุณก็พูดไปสิคนที่ใช้ชีวิตกลางแจ้งคนที่จะต้องมีกิจกรรมกลางแจ้งมันไม่ใช่ตีกอล์ฟอย่างนี้คนเตะฟุตบอลก็อันตรายนะคุณ
แต่พวกตีกอล์ฟเนี่ยระวังนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้เกิดขึ้นที่พื้นที่บางปลาม้าค่ะ
ฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อคุณสมชายอายุ47ปีแกเป็นชาวนา แกออกไปทำงานนาของแกตามปกตินั่นแหละ ปรากฏว่าฟ้ามันลงก็เสียชีวิตอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ นะฮะคือจริงๆนอกจากฟ้าเนี่ยนะเขาบอกว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงพวกไฟช็อตในนามันจะมีน้ำบาดาลอะไรพวกนี้นะก็ต้องระวังเพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยไฟรั่วเราไม่รู้นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับนิวอรุณสวัสดิ์ช่วงต่อไปครับ
ค่ะนะคะ